ไอ้ปิงมาเนี่ยเร็ว
เต้นอยู่ ทำจังหวะนี้ปิงปิง
ไอ้ปิงมาเนี่ยเร็วลูก
ปิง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 ขา
ปิง
นั่นแหละปิงปิงทำจังหวะแล้วปิงปิงทำไงตาหวานอ่ะปิง เต้น
เอาอะไรเอาเอายื่นโทรศัพท์ให้ดิ
ปิงปิงขา ปิงปิง
ปิงปิง
ปิงปิงนี่อะไรอ่ะ
อ่ะเดินมานี่ลูก
เฮ้ยอ่ะ พอได้ มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วโอ้ยจุยจุย เก่งจังเลยเก่งจังเลยอ่ะลุกขึ้นใหม่หนึ่งสองสามฮึบโอ้เก่งจังเลยเอ้ย ใจเย็นใจเย็นหนึ่งสองสามฮึบโอ้ยหนึ่ง เก่งจังเลยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยเย้